ทุกคน วันนี้เมียผมไม่อยู่ ผมจะเอาเมียใหม่ของผมเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูเมียใหม่ของผมกัน ติ้ง มีใครอยู่ไหมจ๊ะ มีครับ มี เข้ามาได้เลยครับ โอ้โห บ้านสวยจังเลย พ่อครับ นี่ใครเหรอ อ๋อ เมียใหม่พ่อเอง เอ้า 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 หนูจะฟ้องแม่แน่ อย่าฟ้องนะลูก จุๆ เอาไว้ เดี๋ยวพ่อให้ตังค์ 1,000 แล้วพ่อจะซื้อไอโฟนให้ลูกด้วย โอเคค่ะ ไม่ฟ้องละ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน น้องตัวเล็กไม่ต้องให้มาหรอก ปล่อยให้มันตายไปซะ พ่อ พ่อรักแต่เมียใหม่พ่อ พ่อไม่เอาน้องตัวเล็กเลยเหรอ